สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การเปรียบเทียบน้ำหนักกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า สองร้อยสิบสาม ค่ะ สี่จุดหก การเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นยังไง ก็คือเอาน้ำหนักของสองสิ่งมาเปรียบเทียบกันว่าสิ่งไหนหนักกว่าสิ่งไหนเบากว่านะคะ อ่า เด็กๆดูรูปภาพในหน้านี้นะลูก อ่า เราจะมาเปรียบเทียบน้ำหนักของเห็ดฟางนะคะ กับผักบุ้งก่อนนะคะ อะไรหนักกว่ากันนะคะ เห็ดฟางหนักเท่าไหร่ลูก เห็ดฟางหนักหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ กี่ขีด ห้าขีด อ่า หนึ่งกิโลกรัมห้าขีด ส่วนผักบุ้งหนักเท่าไหร่ ผักบุ้งหนักสามกิโลกรัมใช่ไหมคะ กี่ขีด สี่ขีด อ่า เพราะฉะนั้น อะไรหนักกว่ากัน อ่า ผักบุ้งหนักกว่าใช่ไหมคะ ผักบุ้งหนักกว่า ผักบุ้งหนักต้องสามกิโลกรัม แต่ว่า เห็ดฟางหนักเท่าไหร่ หนึ่งกิโลกรัม สามกิโลกรัมมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ผักบุ้งก็หนักกว่านะคะ ต่อมาลูก ต่อมาดูคะน้ากับกะหล่ำปีนะคะ คะน้า อ่า คราวนี้เราจะใช้หน่วยเป็น ลอง ลองเป็นกรัมสิ อ่า เป็นกิโลกรัมและกรัมนะคะ คะน้าหนักเท่าไหร่ คะน้าหนักหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ กับอีกกี่กรัมลูก ห้าขีดก็คือห้าร้อยกรัมนะคะ ส่วนกะหล่ำ กะหล่ำปี กะหล่ำปีหนักกี่กิโลกรัมนี่ หนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ หนึ่งกิโลกรัม กี่กรัมกับอีกกี่กรัมคะ แปดร้อยกรัม อ่า คราวนี้อะไรหนักกว่ากันนะคะ เด็กๆดูสองอย่างนี้หนักเท่ากันเลยหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมนะคะ แต่ว่าคะน้าเนี่ยหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกห้าร้อยกรัม ส่วนกะหล่ำปีหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยกรัมนะคะ อะไรหนักกว่าเด็กๆคิดว่าอะไรหนักกว่า อ่า กะหล่ำปีหนักกว่าใช่ไหมคะ หนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยกรัมนะคะ มากกว่าหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นกะหล่ำปีก็หนักกว่านะคะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า สองร้อยสิบสี่ ค่ะนะคะ เปรียบเทียบน้ำหนักลูก ดูในกรอบสีสีเขียวอันแรกนะคะ เปรียบเทียบน้ำหนักของอะไรแตงโมกับส้มโอ นะคะ อ่าเด็กๆดูแตงโมหนักเท่าไหร่คะสองกิโลกรัมสามร้อยกรัมใช่ไหมคะส่วนส้มโอหนักเท่าไหร่หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมนะคะสิ่งไหนหนักกว่ากันแตงโมหนักสองกิโลกรัมใช่ไหมคะส้มโอหนักหนึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นแตงโมก็หนักกว่าส้มโอเพราะว่าสองกิโลกรัมมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะอ่าต่อมาเด็กๆดูรูปภาพต่อมาข้างล่างลูกเป็นไก่กับปลาทูนะคะไก่หนักสองกิโลกรัมสี่ขีดส่วนปลาทูหนักสองกิโลกรัมห้าขีดนะคะหนักสองสิ่งนี้หนักสองกิโลกรัมเท่ากันเลยแต่สิ่งไหนหนักกว่านะคะสองกิโลเท่ากันแต่ว่าไก่สองกิโลกรัมสี่ขีดส่วนปลาทูสองกิโลกรัมห้าขีดเพราะฉะนั้น ปลาทูก็จะหนักกว่าไก่ นะคะปลาทูหนักกว่าไก่หรือว่าไก่เบากว่าปลาทูนั่นเองนะคะ ต่อมาเด็กๆเปิดมาที่หน้าสองร้อยสิบห้าค่ะนะคะเปรียบเทียบน้ำหนักเหมือนเดิมอ่ะคราวนี้มาเป็นตัวหนังสือเด็กๆค่อยๆอ่านนะลูกนะสองกิโลกรัมหกขีดกับสองกิโลกรัมห้าขีดนะคะอันไหนหนักกว่ากันนะคะอันไหนหนักกว่ากันสองกิโลกรัมเท่ากันเลยใช่ไหมคะสองกิโลกรัมเท่ากันเลยแต่ว่ามันเป็นสองกิโลกรัมหกขีดกับสองกิโลกรัมห้าขีดนะคะดังนั้นในข้อนี้ก็คืออะไร สองกิโลกรัมหกขีดนะคะมากกว่าสองกิโลกรัมห้าขีดนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสองกิโลกรัมห้าขีดน้อยกว่าสองกิโลกรัมหกขีดนั่นเองนะคะอ่าคราวนี้เด็กๆดูคำถามด้านล่างลูกข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่ง สามกิโลกรัมสองขีด กับ อ่าสามกิโลกรัมสองขีดกับห้ากิโลกรัมหนึ่งขีดอะไรหนักกว่ากันคะอ่าห้ากิโลกรัมใช่ไหม อ่าเขียนแบบนี้แล้วกัน สาม กิโลกรัมเด็กๆเขียนลงไปในหนังสือเลยนะลูกเขียนลงไปเลยสามกิโลกรัม สองขีด น้อยกว่าอ่าน้อย กว่านะคะ ห้า กิโลกรัมหนึ่ง ขีดนั่นเองนะคะอ่าดูข้อที่สองสิลูกข้อที่สองนะคะ สี่กิโลกรัม สี่กิโลกรัมเก้าร้อยกรัมกับสี่กิโลกรัมสามร้อยกรัมนะคะสี่กิโลกรัมเท่ากันเลยลูกนะคะแต่ว่าเป็นเก้าร้อยกรัมกับสามร้อยกรัมนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คืออะไร สี่ใช่ไหมคะกิโลกรัม เก้า ร้อยกรัม มากกว่านะคะ มากกว่าสี่ กิโลกรัม สามร้อย กรัมนั่นเองนะคะข้อสาม สี่ ห้าเด็กๆเขียนลงไปเองนะลูกนะ ต่อมาเด็กๆเปิดหน้าสองร้อยสิบหกค่ะนะคะอ่าดูข้อที่หนึ่งเขาถามว่าสิ่งไหนหนักกว่ากันนะคะสิ่งไหนหนักกว่ากัน อ่าข้อหนึ่ง หอมหัวใหญ่หนักหนึ่งกิโลกรัมหกขีดกับฟักทองหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดนะคะอ่า อะไรหนักกว่ากันนะคะเขาถามว่าอะไรหนักกว่ากันหอมหัวใหญ่หนักหนึ่งกิโลกรัมฟักหกขีดฟักทองหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดสองอย่างนี้หนึ่งกิโลกรัมเท่ากันเลยลูกแต่ว่าทำไมหอมหัวใหญ่ หกขีดใช่ไหมคะส่วนฟักทองเท่าไหร่ห้าขีดหมายความว่าอะไรหนักกว่าคะ หอมหัวใหญ่หนักกว่านั่นเองนะคะอ่าข้อที่สองข้อที่สองให้ลูกทำเองข้อที่สองข้อที่สองแตงโมกับทุเรียนเปรียบเทียบเองนะคะต่อมา ดูตรงนี้นะคะเขาถามว่าสิ่งใดเบากว่า สิ่งใดเบากว่าอ่าส้มสองกิโลกรัมห้าร้อยกรัมกับมังคุดสองกิโลกรัมหกร้อยกรัมนะคะสองสิ่งนี้หนักสองกิโลกรัมเท่ากันเลยนะคะแต่ว่าเป็นสองกิโลกรัมอะไรห้าร้อยกรัมกับหกร้อยกรัมสิ่งไหนเขาถามว่าสิ่งไหนเบากว่านะคะสิ่งไหนเบากว่านั่นก็คืออะไรลูกส้มนะคะส้มเบากว่าเพราะว่าอะไรส้มห้า สองกิโลกรัมห้าร้อยกรัมแต่มังคุดสองกิโลกรัมหกร้อยกรัมซึ่งหกร้อยกรัมก็มากกว่าห้าร้อยกรัมนะคะอ่าข้อที่สองหอมแดงกับกระเทียมให้ลูกทำเองนะคะ ต่อมาเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูกแล้วเปิดมาที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่ะนะคะแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหก การเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะอ่าข้อที่หนึ่ง เขาให้เราเติมคำว่ามากกว่าเบาอ่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะอ่า จะมีแต่ละข้อจะมีสิ่งของอยู่สองสิ่งนะคะ เปรียบเทียบน้ำหนักเด็กๆดูน้ำหนักที่หน้าปัดของตราชั่งเลยนะคะ ว่าแต่ละอย่างหนักเท่าไหร่แล้วก็เปรียบเทียบกันนะคะ เปรียบเทียบกันโดยการเติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะอ่ะ ดูข้อที่หนึ่งลูกข้อที่หนึ่ง หอม หอมแดงนะคะกับกระเทียมหอมแดงหนักเท่าไหร่ ดูที่หน้าปัดนะคะหอมแดงหนักหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งขีด อ่านะคะส่วนกระเทียมกระเทียมหนักเท่าไหร่หนึ่ง กิโลกรัม ห้าขีด อ่าเปรียบเทียบระหว่างหอมกับกระเทียมหอมแดงหนักหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดใช่ไหมคะกระเทียมหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดในข้อนี้ต้องเติมคำว่าอะไรหอมแดงทำไม เบา กว่า กระเทียมนะคะเพราะอะไรเห็นไหมลูกหอมแดงหนักหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกันกระเทียมก็หนึ่งกิโลกรัมแต่ว่าหนึ่งหอมแดงหนึ่งขีดนะคะกระเทียมห้าขีด หนึ่งขีดน้อยกว่าเบากว่าห้าขีดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเติมคำว่าเบากว่านะคะข้ออื่นสอง สามให้เด็กๆทำเองนะลูกนะทำเอง อ่ะต่อมาดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดค่ะหนึ่งร้อยสามสิบแปดข้อที่สองนะคะข้อที่สองเขาให้เราเติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะอ่าดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ส้มสามกิโลกรัมห้าขีดแตงโมสามกิโลกรัมหกขีดนะคะสามกิโลกรัมสองอย่างนี้ สองอย่างนี้สามกิโลกรัมเท่ากันเลย แต่ว่าเป็นสามกิโลกรัมห้าขีดกับสามกิโลกรัมหกขีดเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเติมคำว่าอะไรคะคำว่า เบา กว่า อ่านะคะเบากว่าใช่ไหมห้าขีดเบากว่าหกขีดใช่ไหมลูกอ่าต่อมาดูข้อห้าสิข้อที่ห้าองุ่นเจ็ดกิโลกรัมสี่ขีดนะคะพุทราเก้ากิโลกรัมสี่ขีดอ่านะคะเจ็ดกิโลกรัมกับเก้ากิโลกรัมอันไหนหนักกว่า อ่า ข้อนี้ต้องเติมคำว่าอะไรต้องเติมคำว่าองุ่นเจ็ดกิโลกรัมสี่ขีดทำไมเบา กว่าพุทราเก้ากิโลกรัมสี่ขีดนั่นเองนะคะอ่าในข้ออื่นให้ลูกทำเองนะลูกนะทำเองนะคะ ง่ายๆไม่ยากค่อยๆอ่านแล้วก็เปรียบเทียบลองเปรียบเทียบน้ำหนักดูนะคะ งานของเราในวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหก นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และหนึ่งร้อยสามสิบแปด จำนวน สอง หน้าด้วยกันนะคะทำให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ